สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various ค่ะ คลิปนี้คุณยายจะมาลงปลูกถังทองนะคะ เป็นต้นไม้ซึ่งเป็นชื่อมงคลนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะที่เราได้รับถังทองมา เราก็มาดูที่รากของเขาก่อนนะคะ ว่ารากของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ารากของเขานะคะมีส่วนซึ่ง เป็นส่วนแห้งๆนะคะ มีรากฝอยเป็นแห้งๆ เราก็เอาออกก่อนนะคะ อันนี้แทบไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเขาตัดมาค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราตรวจดูรากเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมกระถางปลูกกันค่ะ กระถางปลูกคุณยายก็จะใช้กระถางพลาสติกนะคะ ใบนี้ แล้วก็รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะ เอามะพร้าวสับรองก้นกระถางก่อนนะคะ หรือใครมีถ่านหุงข้าวนะคะ ก็ทำให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ก้อนละเอียดนะ แค่ก้อนเล็กๆนะคะ แล้วก็มาลองก้นกระถางก็ได้ค่ะ อันนี้ของวันนี้คุณยายใช้เป็น มะพร้าวสับนะคะ เอาละพอเราลองก้นกระถางนะคะ ด้วยมะพร้าวสับเรียบร้อยแล้ว เรามาดูวัสดุปลูกกันค่ะ ว่าวัสดุปลูกเรามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนประกอบของวัสดุปลูก คุณยายใช้แค่2อย่างเองค่ะ 2อย่างเองนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือนี่ค่ะ เป็นดินถุงนะคะ คุณยายเอามาร่อน เอาเฉพาะที่เป็นดินละเอียดนะคะ ส่วนที่2ค่ะเป็นทรายหยาบ อันนี้ไม่ต้องร่อน คุณยายใช้แค่2ส่วนแค่นี้เองค่ะ เราก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้า2ส่วนนี้ให้เข้ากันนะคะ คุณยายไม่ได้ใส่พวก หินภูเขาไฟ พวกเพอร์ไลท์อะไรนี้เลยนะคะ เพราะว่าคุณยายเคยทดลองปลูกแล้ว ส่วนผสมที่คุณยายใช้นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับที่ แคคตัสนะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ เราก็ไม่ต้องใช้ของแพงนะคะ เราก็ใช้ของบ้านๆที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สองอย่างด้วยกัน ทำไมคุณยายต้องร่อนดินล่ะคะคำถามมีคนถามมานะคะว่าทำไมดินเนี่ยต้องร่อนด้วย เพราะว่าดินถุงที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะผสมนะคะ พวก ใบไม้ พวกขุยมะพร้าว นะคะ ซึ่ง แคคตัสเขาไม่ได้ชอบของพวกนี้ค่ะ เราก็ต้องร่อนเอาพวกใบไม้พวกขุยมะพร้าวเนี่ยเอาออกซะก่อนค่ะ ให้เหลือเฉพาะ ดินนะคะ ที่เป็นดินละเอียด เอาล่ะคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำวัสดุปลูกของเราเนี่ยค่ะ ใส่กระถางค่ะ ใส่กระถางเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ใส่ลงไปสักเศษ3/4ของกระถางค่ะ ไม่ต้องให้เต็มกระถางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณยายจะใส่ทรายค่ะ ใส่ทรายด้านบนค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปของคุณยายนะคะ ที่ทำ สวนทะเลทราย คุณยายก็จะมีเทคนิคของส่วนตัวคุณยายเองค่ะ ก็คือจะใส่ทรายไว้ด้านบนค่ะ เพราะว่าทรายเนี่ย จะไม่ก่อให้เกิดเชื้อรานะคะ ดังนั้นถ้าเราปลูกไม่ต้องการให้เป็นเชื้อรา ไม่ต้องการให้รากเน่านะคะ เนื่องจากเชื้อรา เราก็เลยใส่ทรายค่ะ ใส่ทรายไว้ด้านบนนะคะ ใส่ไปสักเศษ3/4ของกระถางค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะให้อาหาร เวลาที่รากเขาหยั่งลงมานะคะ ให้เขาได้รับประทานอาหารนะคะ มีอาหารบำรุง ทำให้ต้นเขาเจริญเติบโตได้ เราก็ใส่ปุ๋ยก่อนเลยค่ะ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่คุณยายใช้นะคะ นี่ค่ะ เม็ดสีเหลืองๆนี่ค่ะ ปุ๋ย3เดือนค่ะ ตามชื่อเลยค่ะ 3เดือนเราก็ใส่สักครั้งหนึ่งนะคะนี่เกลี่ยนิดนึง เกลี่ยให้เรียบๆนิดนึงนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยลงไป พอเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ การมดกันแมลงนะคะ ก็คือสตาร์เกิลจีค่ะ สตาร์เกิลจี คุณยายใช้ประจำเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาปลูกต้นไม้คุณยายก็มักจะใส่สตาร์เกิลจีเสมอ เพราะว่าป้องกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีชมพูชมพูม่วงๆเนี่ยค่ะสตาร์เกิลจีนะคะ เอาละพอเราใส่อาหารแล้วก็ป้องกัน มดแมลงให้เขาเรียบร้อยแล้ว เทคนิคที่คุณยายว่าคือคุณยายจะใส่ทรายค่ะ แต่ทรายของคุณยายเนี่ยใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ให้พอมีความชื้น ไม่ต้องแฉะนะคะ ไม่ต้องแฉะ พอมีความชื้นค่ะ เราก็ ใส่ทรายที่มีความชื้นเนี่ยค่ะ ไว้ด้านบนเลยค่ะ ไว้ด้านบนเลย เวลาที่เราเอา แคคตัสนะคะ วางลงไป รากของเขานะคะ ก็จะ ไม่เกิดเชื้อรานะคะ ไม่มีเชื้อรามาแน่ๆ เพราะว่าถ้ามีเชื้อรารากเขาก็จะเน่าได้นะคะ คุณยายก็ใช้ทราย เพราะว่าทรายเนี่ยไม่ก่อให้เกิดเชื้อราแน่ๆค่ะ เกลี่ยให้สวยงามค่ะ เกลี่ยให้สวยงาม พอใส่ทรายแล้วนะคะ เกลี่ยให้เรียบร้อย สวยงามละ เราก็จะนำ ถังทองค่ะ สาวงามของเรานะคะ ลงกระถางได้เลยค่ะ นะคะ เอาลงวางได้เลยค่ะ ทีนี้เนื่องจากว่าเขาเนี่ยหนามดุมากเลย ถึงแม้ว่าจะใส่ถุงมือหนาขนาดนี้นะคะ มันก็ทะลุถุงมือได้ค่ะ เราก็เตรียมค่ะ ทำกระดาษนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยค่ะ สองข้างนะคะ หยิบเขาขึ้นมาค่ะ แล้ววางลงไปค่ะ วางลงไป วางแค่นั้นเองค่ะ เห็นไหมคะ แค่วางแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใส่หินค่ะ ใส่หินเพื่อให้เขา อยู่ตัวนะคะ ไม่เคลื่อนที่ เราก็แค่วางแค่นี้เองนะคะ เอาละใส่หินแล้วค่ะ การใส่หินนี้ก็คือประคับประคองนะคะ ให้ น้องเขา อยู่กับที่ค่ะ แล้วก็เวลารดน้ำนะคะ ก็จะ ไม่ทำให้ทรายของเราเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ หินนี่ก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ท่านชอบเลยนะคะ ท่านจะชอบสีใดนะคะ ขนาดไหนก็เลือกใส่ได้เลย คุณยายชอบเป็นสีขาว เพราะว่าจะได้ทำให้น้องเขาโดดเด่นค่ะ ขับให้น้องเขาโดดเด่นนะคะ แล้วก็คุณยายชอบแบบขนาดค่อนข้างละเอียดแบบนี้ค่ะ คุณยายว่านะคะ มันทำให้ดู สวยงาม แจ่มใสขึ้นมาเลยค่ะ ขับให้น้องเขานะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยสวยงามอยู่แล้ว พอเราใส่หินลงไปนะคะ น้องเขาก็ยิ่งเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่บางท่านก็อาจจะบอกไม่ชอบสีขาวเป็นสีโพลนๆ อาจจะชอบเป็นสีเอิร์ธนะคะ สีธรรมชาติ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หรือบางท่านบอกชอบสีดำค่ะ หินสีดำเพราะว่าสีดำก็ขับค่ะ ขับกันขึ้นเลยค่ะ กับน้องเขา ซึ่งเป็นสีเขียวแล้วก็หนามสีทองนะคะ ตกแต่งน้องเขาหน่อยค่ะ สวยงามอยู่แล้วก็ยิ่งสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราใส่หินเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องรดน้ำนะ เพราะว่าทรายของคุณยายเมื่อกี้เห็นไหมคะ มันมีความชื้นอยู่แล้วค่ะ เราสามารถล่อราก ให้น้องเขาเกิดรากขึ้นมาใหม่ได้แล้วนะคะ เราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ ที่ร่มที่มีแสงสว่างนะคะ ไม่ใช่ที่ร่มในบ้านนะ เป็นที่ร่มที่มีแสงสว่าง แต่แสงแดด อย่าเพิ่งให้เขาถูกแสงแดดค่ะ ให้เขาแค่มีแสงสว่างแค่นั้นเอง แล้วก็อีก1สัปดาห์ค่ะ อีก1สัปดาห์เราก็ถึงจะ รดน้ำให้น้องเขานะคะ การดูแลรักษาก็เหมือน แคคตัสนะคะ ที่เราดูแลกันทั่วๆไปค่ะ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ ถังทองชื่อเป็นมงคลนะคะ ด้วยความสวยงามของตัวเขาเองนะคะ แล้วก็ชื่อที่เป็นมงคลของเขา ก็ถือไม้เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งค่ะ ก็ควรที่จะมีปลูกไว้ประจำบ้านกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ